ดูสภาพน้ำไหลครับ น้ำแรงมาก ดูครับ ตอนนี้รถมาจอดตรงตรงวงเวียนของ อนุสาวรีย์อันนี้เรียกอนุสาวรีย์อะไรนะ
เจดีย์นักเลง
เจดีย์นักเลง อันนี้คือรถจอดหน้าเจดีย์นักเลงนะครับ
เขาเรียกเจดีย์วัดแม่น้ำค่ะแต่ว่ามันอยู่กลางถนน
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่า
อ๋อ เนี่ยครับ สภาพน้ำน้ำจะไหลแรงมาก
พี่ว่าน้ำแห้ง
ถ่ายให้ดูครับเนี่ยไหลไหลมากระทบกับล้อ
ให้ น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่ครา
อันนี้รถหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบสองสนพห้านะครับ มาช่วยเหลือประชาชน
น้ำตา
อันนี้ถ่ายถ่ายจากสะพานปรีดีนะครับ จะสังเกตว่า
น้ำท่วม
น้ำจะไหลแรงมาก
ซ้ำสองเสียง
จากภาพน้ำไหลแรงมากนะครับ
กอง
ตอนนี้หน่วยหน่วยของผมก็กำลังถอยรถขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังถอยรถขึ้น
น้ำท่วมที่ไหน
เพราะว่าถ้าเกิดเดินทางตรงไปเนี่ยมันจะกลับรถไม่ได้
ทุกคน
เป็นต้องถอยรถขึ้น
พบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว
ไอ้มินไปข้างหน้าอีกดิ
บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัวพื้นนาก็ล่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่วพี่จึงเหมือนคนหมดตัวหมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าคำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลย น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าคำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเล ย